ตอนนี้เวลา ตี 5:30นะคะกำลังออกจากคอนโดแล้ว ปังมากกำลังจะไปรับพี่ไนท์กับพี่เคอร์นะคะ สังคมบางซ่องของเรามันต้องลุกเป็นไฟ
มันปัว
ปัง
ฝนตกฝนตก
ฝนตกน้ำมนต์แหละ
ต่อจริงๆไปเลย
ถึงแล้ว ตอนนี้คือเราบินมากับแอร์เอเชียนะคะ
ว้าวมากตอนแรกอยู่บนรถตอนนี้คือลงแล้ว
แต่ว่ามีคนแอบหลับ
ไม่ไหวไม่ได้ลืมตาออกมาเลยมันแย่นะ
เมื่อกี้เขายังมีเสื้อทีม ไม่แต่มันเหมือนคนอื่นไง
อันนี้คือ
อันนี้เราก็ตีมแดงกันแล้วนะ
แดง ไม่แดงตรงไหนเอาปากกามาวงนะ
เนี่ย
ก็เขียนไงว่าชุดนี้สีแดง
เออ อุ๊ย อะไรคะ ทานข้าวมันไก่โอ้โห กล้องอยู่นี่ กล้องอยู่นี่ อยู่ตรงนี้
ไหนมันมีกระดูก
ชาชัดของแท้มาเอง
มาเองจ้า
อุ๊ยอุ๊ยห้องเฮา
ชาขีดหลินจือ
ตำแก้วตำแก้วตำแม่ ได้
ดูความแบบเปื่อยนะ ต้องรีวิวแบบมาวินมั้ย มาวินแม่งกินอะไรก็อร่อย
ใครนะเธอเกลียดใครนะ
เกลียดเธอนั่นแหละ
แล้วเธอมากับฉันทำไม ฮะ
มันเป็นหน้าที่
<laughs> แต่วันนั้นเธอร้องไห้นะที่ฉันบอกฉันจะไม่มา
ฉันร้องไห้เลยฉันไม่อยากมาคนเดียว มันเหงา ใครเกลียด
เราก็คือมีคอนเทนต์ทั้งสองคนก็คือถ่ายติดกันแต่ไม่ได้พูดอันนี้นะ
เหมือนลาลิสากับแม่มิวกี้อ่ะ
เออ
เราจะไปเปลี่ยนก้อนเมฆใหม่
อร่อยไหมคะ มื้อแรก
อร่อยค่ะ
อุ้ยอร่อยอะค่ะ
อร่อย
คุณแม่โบกมือหน่อยค่ะ บ๊ายบาย
ค่ะ ทำพื้นที่แบบว่าให้เรา
ว่า
ทำดอกไม้แล้วเข้าไปในโบสถ์ก่อนไปไหว้พระในโบสถ์ก่อน
อ๋อ โอเค
ก็เดี๋ยวจะไปไหว้ตามทำบุญ
โอเคค่ะ
เราเอาดอกไม้กันฟ้า
ได้มาแล้วค่ะอันนี้
ได้มาแล้ว
ธูป9ดอกดอกไม้แล้วก็ เชือกสีแดง
ใครเห็น ใครเห็นบ้าง
คืออะไรคะ
สรุปทุกคนเห็นหมด
963
อ้าวไหนวะ
นี่ไงเราเดินต้องเดินออก
อ๋อ ตอนแรกกูไม่เห็นอันนี้เนี่ยกูเห็นเป็นอันนี้อันนี้อันนี้
ก็ต้องแล้วแต่คนเห็น
แล้วแต่คนเห็น
เออ
เอาแล้ว
เอาแล้วแล้วแต่คนเห็นนะ เรียกอะไรก็ว่าไป
ถ่ายมาเผื่อนะคะเผื่อใครที่ไม่ได้มาเราอยากมาเนาะ เพื่อความปังนะคะเดี๋ยวต่อไปเราจะไปเป็นวัดเจดีย์นะคะ วัดเจดีย์ต่อตอนนี้เราอยู่กันที่วัดยางใหญ่นะคะ ปังมาก ยังไงคะกี่นัดคะ10,000 นัดปังๆนะคะ
ปังๆไปเลยค่ะ
เป็นไงบ้างคะ
ปกติลมๆค่ะ
<laughs> ถึงแล้วตอนนี้อยู่ที่วัดเจดีย์แล้วค่ะ กำลังเดินไปขอพรนะคะ ความปังของวันนี้ ตอนนี้มาอยู่กันที่จุดประทัดแล้วนะคะ คุณแม่คะ ตอนนี้เราอยู่ตรงไหนคะ
เราอยู่ลานจุดประทัดครับ
ปังๆนะคะ
ยังไงต้องปัง
อ่ะ วัดที่3นะคะ นี่เป็นวัดสุชนนะคะ ท้าวเวสสุวรรณ ตรงนู้น นี่เป็นประตูประสิทธิรวย
นครศรีธรรมราช
ใช่ค่ะ โอ้สวยมาก พันล้าน ธนบัตร100,000 ล้านบาท ตอนนี้มาร้านริมเลซีฟู้ดนะคะ เป็นมื้อกลางวัน หิวไหม หิวมากอะดูเมนูเลย ดูเมนูแล้ว
คิดมาแล้ว
คิดมาแล้วเหรอ โอเค
สั่งเก็บตังค์เลยก็ได้นะ เดี๋ยวปลาดุกอันนั้นมาเรากินกันไม่หมดหรอก หนีแล้วเร็ว หนีแล้ว วิ่ง
ซากอะไรอะ
ถ้ามามันมานาน
อ่ำงำสักคำหนึ่งดิ เออ งำ ตอนนี้อยู่ที่ภูสิตาคาเฟ่นะคะ feel แบบดีมาก
feel แบบเขาใหญ่
เขาใหญ่เนาะ
ทางแบบ บรรยากาศดีมาก
แล้วตอนนี้อยู่ตรงข้างหน้าเราเป็นรถแบบ โบราณสวยๆ
ไหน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  ขออีกทีขออีกทีเมื่อกี้ไม่เห็นวะที่มันเซ็กซี่ที่มันสะบัดอะ
เนี่ยแล้วก็สอด
สะบัดเอ้ยเฮ้ยผมมันยาวอะเนาะ คนมันผมยาว
โบสะพายกระเป๋าเลย
เออ จิกให้มันสับให้มันแตกไปอันนี้วิดีโอ โอ้โหดีมากอยากจะกรี๊ดเลยอะเหมือนดาราท่านหนึ่งอะ ดาราช่องสามปะเนี่ยเอาดีๆถามหน่อย
เวอร์เวอร์มาก
เวอร์ เวอร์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 
อันนี้คือเรามาบุกกองถ่ายตะลุยกองถ่ายนะคะ
ตะลุยกองถ่ายนะคะเจอดาราท่านหนึ่ง อุ้ยช่องน้อยสี จกกีอยู่ในน้ำ
ไหนหันหน้ามาหน่อยค่ะ โอ้ยกินอะไรคะกินอะไรไหนดูซิ ร้อนร้อน
อ่านไม่ออกค่ะ
อ่านไม่ออกโอเค จบค่ะ
เป็นไรลองดูดิ มึงดูมึงสั่งใช่ไหม เหมือนเขาที่ไหนนะ โอ้โห เป็นไง ขอบคุณค่ะ
ทำไมหนูสั่งทำไม
มันเวอร์เกิน ตอนนี้เราก็คาเฟ่พาใจกันเสร็จแล้วนะคะ
โอเค เดี๋ยวจะไปที่พักเนาะอ้าว ของมันจะ ไลน์มันยังอัดอยู่
เราจะไปที่พักกันต่อ
เจอกันที่ที่พักนะคะ
โอเคบ๊ายบาย อ่ะปิดคลิปให้หน่อยค่ะ
สำหรับวันนี้นะคะ นครศรีธรรมราชของเราก็คือเราจะกลับกันแล้ว
One day trip ค่ะ
Onedaytrip ของเรา เจอกันใหม่ทริปหน้านะคะ